นี่ครับผม เมื่อกี้ปลดเฉลยจะหลดแหอยู่ครับ ผมเอานกเพนียดใส่ไว้ต้นนุ่นครับ นกปลามันรวมต้นครับผมก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับ นั่งอยู่ใกล้รถแห่ครับ พอเอานกเพนียดใส่ไว้ต้นสะเดานี่ นกป่าไม่รู้มาจากไหนครับเขารวมต้นคู่ใส่กันกัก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  คู่จบถอดเสียงแต่เพนียดตีปั้งเลยครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ โอ้ คือยีหมานคักแท้เนาะ ตัวนี้เสียงกลางๆครับเสียงคูครับไม่รู้กี่กุ๊กครับ มาบินมาเข่าฝั่งทางตะวันตกไงครับ เสียงแต่คูใส่กันกับนกต่อกาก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  โอ้ติดจริงๆครับโอ้หมานขักหมานเนี่ย ติดแล้วครับติดแล้ว เอ้ นู่นครับ เดี๋ยวลงมาให้ชมครับผม โอ้ สองแต้มครับเช้านี่นกดินหนึ่งนกเพนียดหนึ่งครับ เดี๋ยวลงมาให้ชมครับ เอแน่นอนแน่นอนหมานจริงครับเช้านี่ เมื่อวานสามแต้มครับ วันนี้อีกสองแต้มครับ เดี๋ยวลงมาให้ชมครับผม นี่ครับผมลงมาแล้วครับ ชมหนาเฉลยครับ เจ้าดินจัดให้อีกแล้วครับเช้านี้ ไม่รู้มายังไงครับ บินมาเสียงตะคูใส่กันกับนกต่อครับเสียงคูสองสามถอดครับเพนียดตีปั้งเลยครับ เห็นแตะขนแตกเลย นะครับเจ้าลูกแฮก็ใส่อยู่นู่นครับนั่น ใส่อยู่กลางคันนาครับ แม่หมานจริงครับวันนี้หมานบวกฟุกครับ ใบกับใบเก่าครับใบโตมาวานครับแห้งหมดแล้วครับ เมื่อวานผมก็เอาใบอันนี้ต่อครับต่ออยู่สีดาหมดวันครับมันแห้งหมดแล้ว ก็ว่าเอามาโยงนกดินเฉยๆครับ มาเลยหมานเลยครับ นกดินก็ได้แต้มหนึ่งครับนกพะเนียดได้อีกแต้มหนึ่งครับ ฝากติดตามด้วยครับผมมันหมานจวดๆครับผม เช้านี้ครับผมประกอบการครับ นกพะเนียดหนึ่งแต้มครับนกดินหนึ่งแต้มครับ เมื่อวานไปซีดาครึ่งวันครับ ได้สามแต้มครับเมื่อวาน นกดินได้สองครับนกพะเนียดหนึ่ง วันนี้ออกมาหมายน้องปื้อครับน้องปื้อครับคอกหมูครับ ฟาร์มหมูน้องปื้อครับ นกพะเนียดจัดให้แล้วครับหนึ่งแต้ม นกดินอีกหนึ่งแต้มครับเสียดายนกดินกล่องตัดครับ มันนานเกินครับกว่ากว่าจะลงครับ ความจำโทรศัพท์เต็มครับกล่องตัดไปก่อน นี่ครับมันหมานแล้วครับผม เช้านี้ครับสองแต้มครับผม